อันนี้แหละครับนะ อันนี้คือผมยังไม่ตัดจะตัดเป็นรองทรงหรือทรงอะไรครับ
รองทรงสูงครับ
ตัดรองทรงสูงเพื่อที่จะให้ดูวิธีการตัดด้านขวาก่อนนะครับดูนะครับ ผมจะตัดโดยใช้เบอร์1รองทรงสูง เบอร์1แล้วไถขึ้นไปแบ่งสามเหลี่ยมได้แล้วก็ตัดเลยนะครับ ดูนะครับ เดี๋ยวผมตัดให้ดูปึ๊บ เลื่อนมาหานิดนึงอย่างนี้ ใส่เบอร์1แล้วนะครับ ดูนะครับ ฝากอะไรถึงเพื่อนไหมตัดทรงรองทรง หรือว่าครูเขาเคยดุไหม
ดุ
ครูอนุญาตให้ตัดไหมรองทรง
อนุญาตครับ มัธยมให้ตัดแล้วครับ
แต่ให้ตัดให้ตัดอยู่ป.ไหน
ม.2ครับ
ม.2 โอ้มีเพื่อนผู้หญิงเยอะเลยเนาะ เพื่อนผู้หญิงไม่เยอะ
ไม่เยอะ
ครับนี่ตัดรองทรงเขาตัดอย่างนี้เลยครับใช้เบอร์1เป็นตัวตัด ด้านหลังดูนะครับ ข้างหลังใบหู ขึ้นเบอร์1เป็น guideline ไว้ พอเราได้ guideline เบอร์1เสร็จแล้วเราก็เอาหวีสร้างแบบ หวีสร้างแบบนะครับ นี่หวีสร้างแบบมาเก็บกึ่งกลางใบหูทำอย่างนี้ทำตาม guideline เบอร์1
ไม่ไกลนะครับ
นี่ครับขึ้น guideline ไว้อย่างนี้แล้วก็ตำเบอร์1ตามกึ่งกลางใบหูนี่ลงทรงกลางติ่งหูคือลงทรงต่ำเหนือริมใบหูลงทรงสูง เราก็เข้าใจอย่างนี้แล้วเราก็ทำให้ได้ขาวนวลดำกลมกลืน ขาวนวลดำกลมกลืนอย่างนี้ ดูนะครับ ส่วนด้านหน้าเขาจะเอาออกหรือไม่เอาออกแล้วแต่หน้างาน แล้วแต่เราจะตัดให้เขา หวีลง2ครั้งหวีขึ้น1ครั้งขณะที่หวีขึ้นตัดปัตเตอร์เลียนไปด้วย อย่างนี้ นี่เห็นไหมครับ ชัดแจ๋วเลยทีนี้ ผมทำให้ดูข้างขวานะครับข้างนี้ เพราะเป็นมุมกล้องด้านขวามือ ผมก็เลยทำให้ละเอียดหน่อยถ้าขยับอีกทีนึงมันจะไม่ได้ฉากมันจะกล้องมันจะเปลี่ยนไป ผมก็เลยทำให้ดูอย่างละเอียดเลยครับนี่ ตรงไหนไม่ดีก็เอาหวีเก็บเก็บเก็บอย่างนี้ ส่วนด้านหลังก็อย่างที่ผมบอกอะไร นี่ให้ดูด้านข้างอย่างนี้ก่อน แล้วก็เสร็จแล้วครับเนี่ยเวลาไม่เหมาะสมขนาดนี้ครับสรุปว่า ผมลองทรงนะครับเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้เมื่อตัดเสร็จแล้ว ดูหน้าให้หล่อๆเลยนะครับนี่ครับคนนี้หล่อจริงโตเป็นหนุ่มมาจะได้เมียเป็นผู้หญิงนะครับ แล้วก็ไม่ได้เป็นกระเทยแน่นอนเนาะ ครับอันนี้คือรองทรงที่ผมตัดให้ดูตอนแรกครับ <laughs> ยังไม่ตัด คือเขาเรียกว่ารองทรงกลางๆนะครับนี่หน้าตาหล่อมากเลยดู โอ้โหยิ้มขึ้นหน่อยนะครับได้เมียเป็นผู้หญิงแน่นอนคนนี้ครับขอบคุณครับ